เหมารวม เหมารวมนะคะ ไม้10ต้นนะคะ ราคาไม่รวมส่งนะ ไม้ทรงต้นนะคะ ธรรมชาตินะคะ ไม้ทรงต้นไม้ธรรมชาตินะคะ ต้นเล็กนะคะ อันนี้ก็เป็นตอนะ มีตออยู่ต้นหนึ่งนะ ติดแล้วนะคะ ติดแล้วนะ ติดแล้วแต่ไม่รับประกันตาย <laughs> ขายในราคาเหมารวมนะคะ ต้นละ200บาทไม่รวมส่งนะคะ200บาทไม่รวมส่งนะ10ต้นก็ 2,000 นะคะ นี่ราคาเหมารวม10ต้น 2,000 นะ ราคาเหมารวมนะคะ ราคาเหมารวม ต้นละ200บาทนะคะ10ต้น 2,000 นะ มันเป็นไม้งอธรรมชาตินะคะ ไม้ กิ่งธรรมชาตินะ มันจะมีต้น เอ็นต้นเอียงธรรมชาติงอธรรมชาตินะ ทามะเกลือนะคะดำๆนะทามะเกลือนะ อยากได้ก็ทักเลย นะคะ ฝ้าวทักฝ้าวทักนะคะ ถ้าจับขายเขาก็ขายประมาณต้นละ350บาทรวมส่งนะคะเนาะ แต่ต้นสูงเริ่มจากต้นละประมาณ400 500อายุประมาณนั่นแหละค่ะ แต่เนี่ยเราขายไม่รวมส่งนะคะ ขายไม่รวมส่งนะ 2,000 10ต้นนะคะ ไม้10ต้นนะคะ ทักมาคลิปนี้ไม้ชุดนี้เราก็จะวางรวมๆกันไว้นะคะ นี่มันเป็นไม้ใหม่ค่ะพี่น้องนะ มันเป็นไม้ใหม่นะคะ ไม่ใช่ไม้เก่า แค่ใบมันขึ้นแล้วอย่าไอ คนเขาก็เอามาส่งนะคะ ไม้ใบมันขึ้นแล้ว คนขุดก็เอามาส่งนะคะ เอาไปใส่กระถางกับงามนี่พี่น้องตะโกงอตะโกธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ นี่ มันเป็นไม้ ธรรมชาตินะคะ ทรงต้นนี่เห็นปะ มันก็เป็นตะเบิงอยู่เด้ น้อยๆ สำหรับคนที่ ชอบปลูกนะคะ สำหรับคนที่ชอบปลูก นี่ ก็เป็นธรรมชาตินะคะเป็นไม้เตี้ยไม้แค่นะคะ แต่ไม้พวกนี้อายุเยอะแล้วล่ะ อายุเยอะนะแต่ต้นเขาเตี้ยเขาเล็กเฉยๆนะ ตะโกมันเป็นไม้ที่โตช้านะคะ เป็นไม้ที่โตช้าเป็นไม้ที่ ไม้แก่ไม้โบราณนะคะ อยู่ตามป่านะคะ ชอบแคะแคะแกนแกนนะคะ อยู่แรงๆก็ได้อยู่น้ำก็ได้นะคะ จะไปจัดทรงก็ได้ เอาลงกระถางก็ปลูกเป็นต้นไม้เป็นไม้ธรรมชาติไปเลย ไม้เก่าไม้แก่นะคะ เราก็ว่ามันสวยทุกต้นอยู่นะ จะมีต้นนี้ที่สูงกว่าเพื่อนนะ ถ้าเหมารวมนะคะส่งเหมาตู้ไปรษณีย์ก็ประมาณ 1,500 บาทนะ นี่ ก็ 3,500 ประมาณนั้นแหละ เหมารวมนะคะ ใส่ตู้ไปรษณีย์10 ต้นพอดีนะ เหมาตู้นะคะเหมาตู้ไปรษณีย์ ไม้10 ต้นนะคะ ถ้าแถวเขตภาคอีสานก็จะอยู่ประมาณ800 ถึง 1,000 บาทนะ อันนี้ราคาเราไม่รวมส่งนะคือ 2,000 บาท ค่าส่งจ่ายเองนะคะ ค่าส่งค่าคนแพ็คนะคะ ค่าส่งค่าคนแพ็คเราก็จะคิด ตามจริงนะคะ คิดตามจริงค่าส่งค่าคนแพ็คค่าตะกร้านะ แต่ถ้าเหมารวมก็ 2,000 บาทนะ ราคาเหมาส่งก็แบบไม่เกิน 1,500 นะ แต่ถ้าแพ็คต้นต้นหนึ่งก็ จะอยู่ที่150ประมาณนั้นแหละ170 175 บาทนะ ถ้าต้นไม้รุ่นนี้ประมาณนี้นะ ต้นหนึ่งก็ ทั้งค่าตะกร้า ต่อต้นนะก็50 บาท นี่ จะใส่2 ตะกร้า 50 บาทตะกร้าใบละ25 บาทประมาณนั้นแหละ เอาผู้ใดอยากได้นะคะเนาะใครอยากได้นะคะคลิปนี้นะ ไม้ถูกนะคะไม้ถูกไม้ตะกูงอธรรมตะกู ธรรมชาตินะคะ ตะกูทรงต้นธรรมชาติแล้วก็มีไม้ตออยู่ต้นหนึ่งนะ นี่ก็มีตออยู่ต้นหนึ่งจะไปทำเป็นบอนไซนะคะ เป็นไม้ธรรมชาตินะคะ ไม้จบป่าค่ะพี่น้อง ไม้จบป่านะใครจะไปจัดทรงใหม่ก็ได้นะ ไม้ติดหมดทุกต้นแล้วนะคะนี่นะ ติดหมดทุกต้นแล้วนะคะ 2,000 บาทนะคะ ไม่รวมส่งนะคะผู้ใดอยากได้นะ นี่มาดูด้านนี้นะคะ ฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ค่ะพี่น้องนะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนี้ให้เป็นรูปเล็กแปะให้ ไว้ให้ดูนะคะ เราไม่ได้ถ่ายเป็นต้นเป็นตอนะคะ นี่ มาร์กมาเลยใครจะเอาต้นไหน นะ ใครจะเอาต้นไหนก็มาร์กมาเลยนะคะ ส่งเป็นต้นก็ แต่ถ้าเหมาหมดก็ต้นละ200 บาท ถ้าเลือกต้นก็250นี่ไม่รวมส่งนะ ถ้าเลือกต้นนะคะ แต่ถ้าเหมาหมดก็ต้นละ200นะ10 ต้นก็2,000นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ไปละไปละ